โอเคครับผมเคสนี้ก็เป็นเคสของลูกสาวนะครับนะบินตรงมาจากราชบุรีนะครับนะตั้งใจมาปรับบุคลิกภาพกับคุณหมอครับคนไข้ใน request คุณหมอว่าเป็นการเสริมจมูกใหม่ครั้งแรกของหนูค่ะขอเรียวคมโด่งพุ่งแต่ขอหวานนิดนึงให้คุณหมอให้หนูด้วยค่ะคุณหมอจัดให้ครับคนไข้ครับตอนนี้มองเห็นคิ้วตัวเองชัดเจนไหมครับมองเห็นนะเดี๋ยวเช็คทรงไปพร้อมกันกับคุณหมอครับคุณหมอวางซิลิโคนประมาณตาสองชั้นครับเลยขึ้นมานี้ไม่มีซิลิโคนนี่เป็นหลัก standard เลยนะครับซิลิโคนต้องไม่ขึ้นคิ้วครับผมอ่าคุณหมอทำการลอกผังผืดให้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคนไข้เนี่ยผังผืดและปลายจมูกอ้วนกลมเยอะมากนะครับคุณหมอเย็บอินเตอร์โดมรองปลายด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมสร้างความละมุนให้กับใบหน้านะครับอยากรู้ว่าใบหน้าดูหวานดูละมุนมากแค่ไหนเอียงด้านข้างสักเล็กน้อยพอเราเอียงด้านข้างสักเล็กน้อยจะพบว่าคุณหมอนะครับให้หัวตาที่รับกับเนินหน้าผากมีความแอ่นโค้งสไตล์ผู้หญิงดีดบริเวณปลายขึ้นคุณหมอจะชวนดูอีกเรื่องนึงครับดูนิ้วคุณหมอนะครับคุณหมอหยิบมาเนื้อเหลือนะครับแปลว่าเคสนี้คุณหมอไม่ได้ใส่ตึงอนาคตไม่มีคำว่าทะลุแน่นอนครับคนไข้